เอาละครับก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผม มาพบกับเกมโปเกซาก้าใน part ที่ สิบหก นะฮะ ก็ part นี้เราจะมา ไปแข่งขันโลกกันใช่ปะวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืม ใช่แข่งขันโลก เดี๋ยวตอนนี้ อัพ อัพตราหนึ่ง ตอนนี้ปั้นตาไฟอยู่ อัพเป็น Special Attack ก็ตอนนี้ผมยังใช้ตาไฟไม่ได้เพราะมันยังเป็นสามดาวอยู่ ซึ่งถ้าใส่ตาไฟลงไปมันจะ พลังลดลง อืม ลดลงค่อนข้างเยอะเลยยังไม่ใช้ ใช้ตารักษาไปก่อนแล้วกัน ก็ดับพลังตอนนี้ก็ห้าแสนสอง ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไป แข่งขันโลกกันดูซิว่ามันจะไปได้รอด รอดหรือเปล่า โอเค แต่การแข่งขันโลกมันจะเป็นออโต้ไง คือ บางทีเคยด่านแรกแล้วไม่ผ่านเนี่ย เนี่ยเคยแพ้ระดับพลังระดับเนี้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งลิซาดอนบินและไอ้สามตัวเนี้ย แม่งไปตีตอนลิซาดอนที่มันบิน โหแบบโคตรแย่อะ และไม่ผ่านเนี่ย โอ้โห มันดูทุเรศทุลัง เฮ้ย ดูที่วันนี้มันจะผ่านหรือเปล่า โอ้โห กิราติน่าตายแล้วหนึ่งตัว มีคนที่คอมเมนต์บอกว่าให้เอากิราติน่าไว้กลาง มันจะไม่เป็นตัวรับตีนอะไรเงี้ย เออ ก็โอเคนะรับตีน <laughs> ทำไมมันไม่ปรับ ทำไม จี เอ็ม อยากรู้ว่าทำไม จี เอ็ม ถึงไม่ปรับให้เป็น ให้เราต่อสู้เองได้วะ เผื่ออะไรมันจะดีกว่านี้นะ ถ้าต่อสู้เองได้นี่ก็โอเคนะ ทีนี้แม่งปรับเป็นออโต้แล้วออโต้ไม่อย่างโง่อะ <laughs> ออโต้ ออโต้มันไปตีตัวที่บินอยู่ โอ้ เจ็บใจ เจ็บใจ อุ้ยมีไฟเยอร์ด้วยวะ หลบหลีก หลบหลีกครับผม อือหือ หลบหลีกรัวๆ เออ กระอักไปดิ เออ โอ้โห กว่าจะชนะ ถ้ามันใช้ดราก้อนคลอป่านนี้แม่งก็นับไปนานแล้ว ออโต้เนี่ยแบบ โคตรเซ็ง การแข่งขันโลกก็ไม่มีอะไรมากครับ รอวันแพ้ตอนด่านสุดท้ายครับผม เอื้อ ดอกเดียวร่วงเลย หิวข้าวแล้วนะ <laughs> มีคนใช้หมาด้วย หมาไฟนะจ๊ะ มีร่างเมกานะ มีร่างเมกานะ แต่ <laughs> ใครจะไปทำวะเมกา มันก็มีคนทำแหละ แต่ผมว่ามันไม่เก่งอ่ะ ไม่ต้องทำหรอก เออ ข้างล่างได้ทีละห้าเอง ไม่พอใช้นะนะ อุ้ยมีพันสองเลยนี่หว่าเหรียญน่ะ พันสองนี่หว่าไม่ได้ดู ไอ้ไม่ค่อยได้เล่นในการแข่งขันโลกเนี่ย โลเกียอีกแล้วอ่ะ ค่อนข้างที่จะเบื่อโลเกียเลยนะ แบบถ้ามันถ้ามันโหดๆเนี่ย มันกดบัฟ กดเพิ่มเลือดรัวๆ บินเพิ่มเลือด บินเพิ่มเลือด มันน่ารำคาญที่ผาย น่าเสียดาย ไม่ ไม่น่าไปเติมตอนที่มันเป็นเกราดอสเลยอะ แย่แย่แย่ อดได้ลูเกียฟรีเลย <coughs> เอาละ ชนะแล้วหนึ่งแมตช์ แล้วเราก็จะได้รางวัลชนะมาแล้วก็รับเลย โอ้โห เป็นอันนี้อีกแล้ว อันนี้มีระดับพลังเท่าไหร่มั้งเนี่ย เอา สี่แสนห้า ไปก่อน ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้นะ อาจจะมาลงเหมือนลงดันเจียนแหละ ลงดันเจียนตี ตีดันเจียนรัวๆ <laughs> ไอ้จริงก็กดข้ามเลยนะ แต่ไม่เอาอะ ให้ทุกคนดูว่า ออโต้มัน โคตรแย่อะ โอ้โห โอ้โห ตาย เอื้อ โห นี่ระดับพลังเราสูงกว่าเนี่ย อือหือ อือหือ เพราะไอ้นี่ตาไฟมันมีหลบหลีกอะเราเสียเปรียบตรงที่มันมีหลบหลีกเนี่ยนะ โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะแพ้แน่เลย เฮ้ยดีนะหลบหลีกติด เอ้าชนะ <laughs> ชนะเฉยเลยไอ้เหี้ยอุ้ย โทษโทษโทษที่จริงคิดว่าแพ้แล้วเนี่ยอยู่ดีชนะเฉยเลยอะ มันมีค่าสถานะอะไรติดให้มันตายเหรออันนี้ไม่รู้จริงๆนะไม่ลงไม่รู้เรื่องไอ้พวกสถานงสถานะอะไรเลยอะ มีน้องพิมพ์มาบอกว่าอะไรอะ มีสถานะอะไรทำให้แบบมันโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ใช่ปะวะจำไม่ได้อะเออ เขาบอกว่าดิจิตอลเขาตีตีสามทีก็ตายแล้วไคโอกา ก็โปเกมอนผมพลังน้อยอะทำไงได้อะ <laughs> เออเอ้าสะดุดสะดุด หลบหลีกแล้วเอ้าสะดุด โอ้โหหลบหลีกรัวๆครับผม เดฟแล้วหนึ่งตัวของเราเออ อย่าหลบหลีก นึกว่าแพ้นะเนี่ย ลุยเข้าไป <coughs> อยากได้อาเซอุสจังเลยอ่ะ ตอนนี้มีคนไหนเก็บ ไอ้ชิปอาเซอุสมั่งคอมเมนต์บอกหน่อยว่าได้กันกี่ชิปแล้วอะ อยากรู้จังว่ามีคนเก็บหรือเปล่าอาเซอุสอะ แต่มันก็ต้องเก็บนะเพราะว่ามันมันมีในร้านค้าขายอะ คอมเมนต์กันบอกกันทีนะว่ามีคนเก็บได้เท่าไหร่กันแล้วบ้างอยากรู้อยากรู้อาเซอุสอะ สำหรับคนที่เวลประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบยังไม่น่าจะถึงนะ พวกเจ็ดสิบถึงประมาณสิบห้าอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีอาเซอุสกันแล้วมั้งเพราะว่าน่าจะเล่นมานานแล้วอืม ส่วนตอนนี้ผมเลเวลหกสิบเก้านะ ก็ใกล้แล้วล่ะ อีกร้อยอีกร้อยชิปนั่นแหละประมาณร้อยชิปก็ได้อาเซอุสแล้วอะ แต่ก็ยาวนานอยู่ดี ก็ต้องเก็บคะแนนซื้ออีก เฮ้ยนี่มันไม่มีหลบหลีกว่ะ น่านมีด้วยอ่าน่านน่าน <laughs> จะตายแล้วแม่งเสือกหลบหลีกไอ้บ้า ล่วงไปเดะ รู้สึกว่าไอ้การแข่งขันนี้มันจะ โปเกมอนมันจะเก่งไปตามตาม ตามอะไรอะ ตามความเก่งกับโปเกมอนเรามั้ง ไม่รู้นะ มันจะเอาคนที่เก่งๆมาไว้สู้กับเราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ผมยังไม่เข้าใจระบบของเกมนี้เล่นมาต้องนานแล้วก็ไม่เข้าใจสักที ได้รองเท้าเขียวมาโหไม่ไม่ไม่ดีเลย เดี๋ยวดูเราจะมาดูว่า ผมจะสู้ไปถึงไหนได้ ผมจะรอดจากอันนี้หรือเปล่า นี่ครับพลังสี่แสนเจ็ดนะผมเคยแพ้ด้วยฮะ เคยแพ้พลังสี่แสนเจ็ดโอ้โหโคตรเหี้ยม หนึ่งโดนหลบหลีกอย่างนี้ครับผม แล้วก็ไปตีตัวที่กำลังบินนะ เลยแพ้ครับผม โดนตีกลับมายับเยิน สถานะหลบหลีกเนี่ย ที่จริงคิดว่ามัน ที่จริงผมคิดว่ามันเป็นการเรียน skill แต่มันไม่ใช่นะ หรือว่าใช่วะ แต่ที่รู้ๆก็คือแน่ๆเลยก็คือมัน มันอยู่ในไอ้เนี่ย ตาไฟอ่ะ ตาไฟมีสถานะหลบหลีกอ่ะ ตาป้องกันก็มี ตาป้องกันก็มี แต่ไอ้ตา อะไรวะ ตารักษาเนี่ยมันไม่มีนะ ลองดูมันไม่มีตาอะไรเอ๊ะ <laughs> มันไม่มีหลบหลีก ก็ตอนนี้กำลังปั้นตาไฟอยู่น้องๆใจเย็นนะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ผมยังไม่รีบเลย <laughs> โอ้ ไหวไหมเนี่ย มาเอาลิซาดอนให้ตายก่อนนะ เนี่ยมันไปตีตัวที่ลอยอยู่อะ มันไปตีลิซาดอนกำลัง เนี่ย <laughs> โอ้ สวนกลับมาหน้าแหกเลยเนี่ย เอื้อ เออข้ามมันก่อน ลุมลุมลุมนี้ลุม ลุมมันลุมมัน โห ลงไปแล้วหนึ่งตัว โจะ สี่แสนแปดว่ะ โอ้โห แสงแฟลชอีกแล้ว มันจะติดสถานะ อ่ะแล้วหลบหลีก โอ้ยหลบหลีกของเราไม่ออกมั่งเลยอ่ะ ออกแม่งบางครั้งบางคราวของเขานี่ ออกดีดี อุ้ยไป แฟนตีใส่ลิซาดอนทำไมวะน่ะ เอื้อจูไคสิ้นพระชนสิครับ อ่าฝั่งเขาตายหนึ่ง อุ้ยไปเอาจูไคก่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันแล้วตายแล้ว อ่ะครับ วัดกันหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี่ผมว่าลิซาดอนผมกินขาด โอ้โห มัน skill ใส่ใครวะ <laughs> อือ อือ บินเดียว <laughs> นี่ฮะ เวลาปล่อย auto มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ แม่งเวลา เวลามันบินเนี่ยมันมันไม่เข้าใจ มันไปปล่อย skill มั่ว นี่คือปัญหาที่อยากจะให้แก้มากเลยฮะ แบบมันดูเหมือนโปเกมอนโง่ไปเลยอะมันไปตีตัวตัวที่บินอยู่ โอ้โห ไม่ได้สร้อย แต่ก็ไม่โอเค อุ้ย เดี๋ยวเราสู้กันตัวซ้ายก่อน ตัวขวานี่ผมว่าไม่น่าจะสู้ได้ ผมว่าน่าจะหยุดหยุดแค่นี้แหละคลิปเนี้ย อุ้ย พลังพลังเยอะว่ะ อุ้ย มีเมกาตัวนี้ด้วย โอ้ยหลบหลีกแล้วครับผม โอ้อันนี้จะรอดหรือเปล่า อุ้ย แรงแรง อุ้ย เฮ้ยคาริสดอนก่อนเร็ว อุ้ยไม่ตายด้วยนะ เออคาริสดอนก่อน เอ้ยทีละตัวดิ เออวอลลิสดอนตายก่อน เอ้ยไม่ตายว่ะ ฆ่ามันฆ่ามัน ตาย ไงจูใครจัง จูใครจังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ นึกว่าไม่รอด โอ้โห รอดแรกครับผม สิ่งนี้ทำให้ผมเลยรู้ว่าพลังเยอะกว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะเก่งกว่านะครับผม แม่งต้องอัพ status ให้มันโหดเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย สู้ไม่ได้อะห้าแสนห้าครับผม คำนึงไว้แล้วว่าเราจะสู้ไม่ได้ครับผม เราคำนึงไว้ก่อนเลย เฮ้ยเขาเวลหกสิบหกเองนะ โจะเอ้ย ได้อยู่มั้ง <laughs> ได้อยู่มั้ง เนี่ยมันไปตีตัวที่ลอยอะมันก็เปลืองป่ะ โอ้โห โอ้โห กี่รอบอะ สามสี่รอบ อู้เนี่ย ตายห่าเลย เออ โอ้โห ตาย เห็นป่ะ มัน มันมีข้อเสียในการที่มันไปตีตัวที่ลอยอยู่อะ แล้วแบบ โอ้ มันแย่อะ มันแย่อะ ไงมันแย่อะ อุ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะ เฮ้ย คิดว่าสู้ไม่ได้ โอ้โห ไม่น่าได้ละ เฮ้ย หลบหลีก ยังไงเราลูก ตาย <laughs> สู้ไม่ได้ เห็นป่ะ มันปัญหาแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมชนะได้นะ มันไม่เป็น auto แต่มันเป็น auto ไง เออ คือก็ไม่รู้จะแก้ไง อ่ะ ให้ลองอีกทีหนึ่ง คือมัน auto อ่ะใช่ป่ะ แล้วแบบมันไปตีตัวตัวที่ลอย ลิซดอนมันลอยอยู่ แล้วมันไปตีกี่ที สามสี่ที โอ้โห ถ้าเผลอๆมันไปตีจูไคลูเกียมันก็ชนะปะล่ะ เออ ถึงพลังผมจะห่าง แต่ว่าผมอัพดิจิตอลมาเยอะนะเว้ย โอ้เนี่ย เอ้ย ตอนนี้ไม่ลอยว่ะ โจ๊ะหลบหลีก หลบหลีก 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 สี่ที หลบหลีก สี่ที เอื้อจูไคเดฟและหนึ่ง เอื้อสอง คือ <laughs> แย่ว่ะ โอ้โห โอ้โห ลูเกียใจเย็นดิครับ จิ้มท่าเดียว จิ้มอย่างเดียวเลยฮะ อือหือ อือหือ อู้จะมา อันติแล้วมันแน่ไง เห็นป่ะ มันอยู่ที่บางทีมันออโต้ บางทีมันหลบหลีก มันต้องหาสถานะของเหรียญตาไฟ เอาสถานะหลบหลีกมาให้ได้นะครับผม ค่อนข้างดี ดีมากเลยล่ะ มันไม่ดี มันไม่ใช่ค่อนข้างดี มันดีมากเลย เออ มันมีข้อดีเยอะสุดๆเลยตาไฟเนี่ย <laughs> ทำ ทำให้รู้ว่าข้อดีมันเยอะมาก เอ้ย ผมเวลเจ็ดสิบได้ไงอ่ะ เดี๋ยว เออ ให้ไปขึ้นเลยนะเวลเจ็ดสิบบ้า บ้าบอ อ่ะ โอเคผมก็ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะ อาจจะนานหน่อยนะผม สาระไม่มี มาดูการแข่งล้วนๆนะครับผม ถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมมาไปกดไลค์แฟนเพจให้บ้างนะผม โอเคครับ ก็ต้องลาไปเท่านี้ครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ